สั่งลำโพงมาใหม่พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน
ขนส่งอะไรเนี่ย
ไม่รู้จัก
สั่งมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่พี่น้องเอ้ย ว่าสิมาเปิดใส่ปีใหม่คักๆ ตึมตึมตึมคักๆนะวะ เปิดใส่เคาท์ดาวน์คักๆ เบิ่งกันนะวะ โอ้ย มาฮอดหลังปีใหม่ ฮอดได้ 2-3 มื้อแล้วล่ะพี่น้อง อัดคลิปไว้แล้วล่ะ แต่ว่าบ่ทันได้เอาลง หัวแต่มีโอกาสได้เอาลงมื้อนี้ล่ะ มันก็เลยจั่งเบิ่งคือจั่งช้าคักเนาะ จริงๆ มันก็บ่ได้ช้าดอกจ้ะ มันก็ติดปีใหม่หลังปีใหม่ 2-3 มื้อเพิ่นก็มาส่งให้เลยจ้ะ บ่โดนดอก
เปิดออกมาเป็นเครื่องซักผ้าซะล่ะ
ถังน้อยบ่
ซักผ้าน้อย อยู่ในห้องน้ำลุงจอน แต่ฮักจะฮักก็อยากได้เหรอ
เอามาปั้นได้กางเกงใน ถุงเท้า เอามาไว้ปั้นปลาหมึกก็ดีเด้ ถังน้อย
ห่อมาดีๆ ตั๊วล่ะพี่น้อง เข้าท่าอยู่ การขนส่งเพิ่นก็โอเคอยู่จ้ะ แกะไวๆ แหน่พ่อใหญ่ อยากเบิ่งนี่ สิได้มาลองเบิ่งว่าเสียงมันดีบ่ เอาฟ้าวๆ ฟ้าวๆ เร็วๆ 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 เร็วๆ
ไม่
ไว้หนึ่งตัวครับ ครบแล้วฮะ
อะไรเพิ่งเห็นไมค์ตัวเดียว <laughs> ครบแล้วเหรอ ไม่มีของแถมใช่ไหม มีไมค์อย่างเดียว หนักไหม ไม่หนักเหรอ เป็นไง สภาพ
จะแม่นห่อมาดี เออ แม่นให้แกะยากหลายชั้นกะด้อ
นี่สายไฟ สายไฟยัง โอเคอยู่
สายไฟไม่ต้องเหรอ
สายชาร์จ วงชาร์จแบบบ่มีแถมบ่วะ
เสร็จยัง ลองแน่ ลองแน่ ทดสอบ ทดสอบเสียง เร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ
ทรงมันไม่ทันสมัยอะ หรือยังไง
ช่วงยามเวลาข่อยน่ะ ข่อยก็ไปตามตลาดนัดแหม
ทำไม
ไปร้องเพลง
สรุปเสียงดีพี่น้อง ถูกใจคักอยู่ บัดนี้ละ มีอาชีพเสริมแล้ว ไปหาเลาะนำตลาดนัดเฮา <laughs> ได้ขันจักใบหนึ่งแล้วไปเลยนำตลาดนัดเฮา โอ้ เข้าท่า เข้าท่า จวด จวด จวด